สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆอาจจะเห็นว่าครูเปิ้ลแต่งตัวแปลกตาไปนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะครูเปิ้ลแต่งตัวเป็นแม่ค้าขายผลไม้ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพในชุมชนของเรานะคะ เนื่องจากสัปดาห์นี้เรายังเรียนหน่วยชุมชนน่าอยู่กันอยู่ วันนี้นะคะครูเปิ้ลก็จะมา อธิบายสรุปว่าชุมชนคืออะไร และบอกการเป็นสมาชิกที่ดีของในชุมชนมีอะไรบ้าง ในเรื่องของการปฏิบัติตัวด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
หน่วย ชุมชนน่าอยู่ เด็กๆอาจจะยังงงกันนะคะ ว่าชุมชนคืออะไร วันนี้นะคะครูเปิ้ลก็จะมาอธิบายให้เด็กๆฟังค่ะว่าชุมชนนะคะ คือกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกัน ในเขตหรือบริเวณเดียวกัน มีวิถีดำเนินชีวิตคล้ายกัน มีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์เดียวกัน ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในชุมชนค่ะ เรามาทำความรู้จักสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชนนะคะ อันแรกเลยคือ โรงพยาบาลค่ะ เราจะต้องมีโรงพยาบาล ที่คอยอยู่ใกล้ๆกับชุมชน เพื่อคอย บริการคนในชุมชนนะคะ เวลาที่เจ็บป่วย สอง โรงเรียนค่ะ เราจะต้องมีโรงเรียนอยู่ใกล้ในชุมชนนะคะ เพราะว่าชุมชนมี บุคคลและเด็กๆมากมายเลย สาม สถานีตำรวจค่ะ จะต้องมีสถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆชุมชนเพื่อคอยดูแลและบริการคนในชุมชนนะคะ สี่ ห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าค่ะ ที่สำหรับให้คนในชุมชนได้มาซื้อของขายของค่ะ ห้า สถานีดับเพลิง หก วัดนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมทางศาสนาของคนในชุมชนค่ะ อาชีพต่างๆในชุมชน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ ว่าในชุมชนเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างค่ะ อาชีพแรกเลยคุณหมอค่ะ จะทำหน้าที่รักษาคนไข้บริการคนในชุมชนที่โรงพยาบาลค่ะ ต่อมาคือพยาบาลค่ะ ที่จะต้องทำหน้าที่คอยดูแล ช่วยเหลือคู่กับคุณหมอที่คอยรักษาและคอยบริการพวกเราที่อยู่ในชุมชนนะคะ ตำรวจค่ะ จะคอยดูแล รักษาความปลอดภัยคนในชุมชนค่ะ ทหารบก ทหารเรือและทหารอากาศค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่ทำหน้าที่มีอาชีพ ขายของให้กับคนในชุมชนค่ะ เชฟหรือพ่อครัวทำอาหารค่ะ ชาวนา เราจะขาดอาชีพนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะชาวนานั้นจะคอยปลูกข้าว ให้พวกเราได้มาทำอาหารได้รับประทานกันค่ะ นักบิน แอร์โฮสเตส สจ๊วต ที่คอยบริการดูแลเราอยู่บนเครื่องบินนะคะ คุณครูค่ะ เป็นบุคคลสำคัญที่คอยสอนดูแลเด็กๆในโรงเรียนค่ะ และช่างตัดผมค่ะ เด็กๆคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ อยากมีอาชีพอะไร อาชีพที่ครูเปิ้ลกล่าวมานั้นเป็นเพียงอาชีพ ส่วนหนึ่งในชุมชน มีอีกหลายอาชีพเลยค่ะ ที่คุณครูยังไม่ได้กล่าว แต่เด็กๆอาจจะเห็นหรือพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อมาเรามาดูเรื่องการดูแลสถานที่ในชุมชนและการทำกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ของคนในชุมชนกันค่ะ อย่างแรกเลยคือบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือดูแลทำความสะอาดในชุมชนค่ะ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติที่เป็นส่วนรวมของชุมชน เช่นสนามเด็กเล่น โรงเรียน วัด นะคะ เราทุกคนที่อยู่ในชุมชนจะต้องคอยดูแลรักษาค่ะ การเคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบของ ชุมชนที่ได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันนะคะ สิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันในชุมชนคือ การปฏิบัติตนตามกฎระเบียบข้อตกลงของในชุมชนที่เราร่วมกัน ทำไว้นะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบวินัย ไม่ให้เกิดความวุ่นวาย การอนุรักษ์ธรรมชาติและรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ อย่างในภาพเด็กๆจะเห็นว่าทุกคนจะช่วยกันปลูกต้นไม้ดูแล ต้นไม้ของสาธารณะนะคะ การให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน เช่น การประชุมของหมู่บ้านหรือการทำกิจกรรมที่สำคัญในวันสำคัญของชุมชนค่ะ
เอาเลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา ซื้อผลไม้สุกๆหวานๆลูกละสิบบาทค่ะมีทั้ง ฝรั่งองุ่นแก้วมังกรอะโวคาโดค่ะ เลขเข้ามาค่ะ เด็กๆสนใจผลไม้ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนอาชีพในชุมชนบทบาทหน้าที่การเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนกันไปแล้วก่อนจากกันครูเปิ้ลขอฝากให้เด็กๆนะคะแต่งตัวแสดงบทบาทสมมุติว่าเด็กๆรู้จักอาชีพอะไรในชุมชนบ้างหรือโตขึ้นอยากประกอบอาชีพอะไรอยากเป็นอะไรถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแสดงบทบาทสมมุติแต่งตัวน่ารักน่ารักส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายซื้อผลไม้ไหมคะลูกละสิบบาทเลยจ้า